ตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป
สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน
ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา
ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้อง
เจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเปลี่ยนแปลง แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ
แค่มีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป
ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง
ถึงแม้บางครั้งชีวิต
ต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลง
ฉันรักเธออย่างไร ก็รักไม่เปลี่ยนใจ
จะหยุดใจเอาไว้ที่เธอคนเดียวจนตาย
ต้องมีโชว์ของตัวเองแบบยิ่งใหญ่รู้สึกว่า ต้องมีพญานาค
นะครับให้กับทั้ง 8 คู่ ของทางช่อง 3 ขอบคุณมากคร ขอบคุณมาก อ่ะ
บอย
ดีใจกันไหมครับวันนี้
นี่คุณบอย
ครับ
คุณมีผมก็มีเหมือนกัน
คุณมีอะไรฮะ
ผมก็มีคู่ของผมเหมือนกัน
โอ้
แต่พี่ป๋อค่ะ
ครับ
หนูขอเปลี่ยนคู่ได้ไหมคะ
ทำไมฮะ
เชิญคุณป๋อทางนี้ก่อนฮะ
ครับผม
มาพูดคุยกับพวกเราหน่อยครับผม
โอ้โห ผมต้องบอกเลยครับ
ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากเลย
ว่า คู่ผมอาจจะขาสั้นไปนิดนะครับผม
อันนี้สับขาเร็วมากแล้วนะคะ
เวลาเดินอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับผม
ขอเสียงพวกเราอีกครั้งหนึ่งหน่อยครับ
เอาละครับผมและที่ทุกคนเห็นอยู่บนเวทีนี้นะฮะก็คือสิ่งที่ทุกคนนะฮะเรียกพวกเราว่าคู่จิ้นนั่นเองนะฮะ
ครับ ถูกต้อง
ก็มีทั้งจิ้นมีทั้งจริง ก็ไม่รู้ก็อะไรยังไง นะฮะ
คุณจะแซวณเดชน์ทำไมอ่ะคุณบอย
ก็ อะไรนะฮะ
คุณจะแซวณเดชน์ทำไม
อย่าวนมาที่ผม
เล่นได้เล่นได้
เอางี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวเรามา
ครับผม
sound check กันเล็กน้อยดีกว่า
อ่า
ว่าแต่ละคู่จิ้นเนี่ยเขามีคนที่รักเขามากแค่ไหนนะคุณณเดชน์
ดีครับผม
ดีครับดีครับ
ดีเลยดีเลย
อ่ะทางฝั่งผมก่อนแล้วกัน
เจมส์มาร์กับมิ้นท์ชลิดา คู่นี้น่ารักกินกล่องแก้วมาก ฝั่งผมบ้างฝั่งผมบ้าง
ครับผม
นี่ อยู่กันฮะอยู่กันฮะ ใครรักมาริโอเต้ยขอเสียงหน่อย
ต้องเตรียมตัวดีๆนะแฟนคลับใครนะครับเตรียมตัวดีๆเลยเสียงอย่าตกนะครับผม
ถูกต้อง ฮะ
เมื่อกี้ดังแล้วใช่ไหมอันนี้ดังอีก
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
มาคี
เดี๋ยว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 
ครับ
เรามีคำถาม
คู่เนี้ย เกลียวกราดมากเมื่อกี้
เกรี้ยวกราดมาก
มันไปตามอารมณ์มันไปตามอารมณ์ครับ
เรามีคำถามเรามีคำถาม
ฮะ
ครับ
ตอนเมื่อกี้ หลังจากที่ไฟดับแล้วทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
เซนเซอร์ค่ะ
เซ็นเซอร์
เมื่อกี้ทีมงาน
โอ๊ย
ครับผม
มาบอกเลย
ครับ
ขาเตียงสุดเลยฮะ
อ๋อเหรอฮะ
เกิดจาก
คิดตัวหนักไปนิดหนึ่ง เอางี้ฝั่งผมบ้างดีกว่าฝั่งผมบ้างนะ
แหม ใส่
ครับผม
ฮะอ้าวใครเป็นบ้านจิรานีขอเสียงหน่อยจ้า
เสียง บ้านนี้เขาหวานหวานนะ
หวานหวานน่ารัก
หวานหวา น หวานหวานแต่ยาวนานไม่เลิก
ฮะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ป๊อปมิวป๊อปมิว
โมเฟ
นี่
ต่อเลยค่ะ
ต่อไปต้องคู่นี้
ครับผม
ทีเด็ดมาก
ยังไงคะ
เกรดแมทจ้า นี่ อันนี้ เรียกว่า เป็นบ้านคู่จิ้นแนวตะเข็บชายแดน อยู่ริม
ทำไมล่ะ อ๋ออยู่ริมเฮ้ยแต่เขาเสียงดังนะ แล้วไม่เลิกด้วย
โอ้
นานมาก
ยาวยาวยาว ยาวอีกยาวอีกครับ
เอายาวอีกไม่เป็นไร
ยาวอีกครับ
เรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องนี้อยู่ครับผม
ไม่เสียชื่อครับ ดีมากเดี๋ยวพี่แจกลูกอม
ยาวนานเท่าความดังของเจ้าของบ้านนะ
เฮ้ยคุณอย่าพูดเรื่องดังสิครับผม
อ๋อโดด
กระทบถึงพี่ชาย
ดังๆชัดๆดีกว่าครับพี่บอยมาร์เก
โอ้
และ
คู่สุดท้ายให้คุณแนะนำดีกว่า
คู่สุดท้าย
ใครครับผม เอาแล้วกระซิบทำไม คู่สุดท้ายณเดชน์ญาญ่าครับผม
โอ้โห ทีเด็ดของจริง
โอ้ โห
ว้าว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 
โห นี่ พักหายใจกันตอนไหนอะ อ๋อ กรี๊ดไม่หยุดเลยนะ
ถ้าอยากให้เขารักกันนานแค่ไหนนะฮะอยากให้เขารักกันนานแค่ไหนก็กรี๊ดกันนานเท่านั้นแหละครับผม
โอ้โห คุณมีวิธีเรียกแขกได้น่ารักมากครับผม
อ่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ต้องค่ะ
เป็นภาพที่ทุกคนรู้สึกมีความสุขมากๆ
ถูกต้องนะครับแล้วก็พวกเราก็ต้อง ขอบคุณมากๆนะฮะที่เรียกว่ายังคงรักแล้วก็ให้การสนับสนุนคู่จิ้นพวกเรานะฮะแต่ว่าไม่ใช่แค่พวกเราทั้ง8คู่นะฮะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ยังมีนักแสดงพี่ๆน้องๆเป็นผมมีพี่ไหมวะทีนี้
มีครับมี
อ๋อ
ลุงก็มี
มีน้อยมีน้อยมากค่ะพี่บอยคะมีน้อยมากค่ะ
ก็ยังมีพี่ๆน้องๆนะฮะนักแสดงช่อง3นะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังสำคัญของช่อง3แล้วก็คราวนี้ก็มาแสดงคอนเสิร์ตกับพวกเราด้วยนะฮะใครเป็นแฟนๆนักแสดงช่อง3เอาขอเสียงดังๆหน่อยครับผม
ครับ
เยอะเลยเยอะเลย ดีมากเลย
เอาละค่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราให้ทั้ง8คนไปพักก่อนดีไหมคะ
ได้เลยฮะ
ดีครับผม
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ8คู่จิ้นของช่อง3
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ป๋อตอนนี้มาถึงนาทีของเราบ้างนะคะ เป็นนาทีสำคัญเลยค่ะ
พูดถึงนะเอะอะอะไรก็จูบเอะอะอะไรก็กอด
เอะอะอะไรก็ผลักลงเตียง
ฟินไปหมดแล้ว
หรือเราจะเอาบ้างดีคะ หนูหงุดหงิดมากเลยค่ะ
ใช่แต่ของเราต้องตรงกลางนี่เลยเจน
ค่ะ
ของตรงนู้นเขาอยู่ตรงนู้นของเรามาฟินกันตรงนี้เลย
และของเราไม่ต้องปิดไฟด้วยดีไหมคะ เราเปิดไฟให้เห็นกันจ่าๆไปเลย
ถูกต้องและต้องบอกนะครับภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยนะครับเป็นภาพที่นักแสดงทุกคนที่อยู่ด้านหลังรู้สึกประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะครับและเพื่อเป็นการขอบคุณ